บิ่งหยัง เบิ่งผู้ลางคนเพิ่นอยู่เรือนหลังน้อยน้อย เสาพวมพัง ดั้งพวมแอ่น มุงหลังคาเก่าร้าง เพิ่นยังสร้างบุญได้อยู่บ่ถอย แม้นจะเรือนหลังน้อยแต่จิตใจส่งมหาศาล จิตใจสูงส่งมหาศาล บ้านเพิ่นมุงสังกะสีแต่เฮ็ดดีบ่เคยเว้น ผู้มัวกินมัวเล่นเซาสาอย่าเพ้อปวง มันสิตกอ่าวกว้างบัดยามจ้อม่อตาย อ่าวกว้างบ่แม่นว่าเราสิตกไปใน กลางน้ำกลางวังตายน้ำตายจมเดะ หมายความว่า เรามัน ตายห่างศีลห่างธรรม ตายอยู่กลางโลกกลาง ความอยาก ตายอยู่กลางปัญหา นานานับประการ บ่ได้มีโอกาสที่จะมาได้อยู่ ในอ้อมกอดของพระพุทธศาสนา บ่มีโอกาสสิได้มาอยู่ใน ฮีตคองของพระพุทธเจ้า นั่นล่ะเพิ่นเอิ้นว่า ตายอยู่ใน ตายอยู่ในอ่าวกว้างยามสิจ้อม่อตาย ตกอ่าวกว้างยามสิจ้อม่อตาย อ่าวกว้าง กลางวังแม่น้ำใหญ่ ตายอยู่ท่ามกลางกิเลสตัณหา กลับตัวบ่ทัน สร้างบุญบ่ทัน ฝึกลูกฝึกหลานเจ้าของเข้าหาศีลหาธรรมเข้าวัดเข้าวาก็บ่ทัน มีตั้งแต่แนวบ่ทัน <coughs> พอเจ้าของก็บ่ได้เข้าไปเอาบุญ ลูกหลานก็บ่ได้ฝึกเอาพอไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นมา นั่นก็คือ บ่มีผู้ใดพาเราเข้าใกล้บุญ บ่มีผู้ใดพาเราเข้าใกล้พระสงฆ์องค์เจ้า ลูกหลานพี่น้องผู้จะเป็นสื่อทางบุญให้เรา เพราะว่าเราบ่ได้ พาเขาเข้าไปไว้ เพราะว่าบ่ได้พาเขาเข้าไป ปฏิบัติ เราสิเห็นว่าหลายๆครอบครัวหลายๆตระกูล มีเงินมีทอง มีฐานะ มีกำลังทรัพย์อย่างดีอยู่ แต่พอล้มเสียหายตายจากไปแล้ว ลูกหลานก็เอา สังขารของพ่อแม่ มาเฮ็ดเป็นงานสวนสนุกม่วนซื่นเฮฮา ญ้อนว่าอยากทำให้พ่อ ทำให้แม่ผู้ล่วงลับ ลับไปหนีจาก ด้วยความรักความคิดฮอด ทำให้อย่างเต็มที่ แต่ก็เป็นการกระทำแบบ อยู่ในอ่าวกว้าง เป็นการกระทำแบบอยู่ใน กลางวังแม่น้ำใหญ่ คือบ่ได้เฟือฝั่งเฟือฝา บ่ได้ห้อยศีลห้อยธรรม เอาบุญให้พ่อด้วยความเชื่อในเจ้าของ ตั้งแต่คราวเป็นผู้เป็นคนอยู่ก็บ่เข้าวัด แม่ก็บ่เคยพาเข้าวัด บ่เคยจูง บ่เคยฟัง ก็เลยมีความอยู่จั่งใดคนเรามีความอยู่จั่งใดมันก็มีความคิดจั่งซั้น เมื่อว่าบ่เคยฝักใฝ่ฝันไปฝึกหัดปฏิบัติพ้อ ความคิดเหล่านั้นมันก็เลยบ่เกิดมีขึ้นมา มันก็เลยมีแต่ความคิดที่ ทางโลก ซั้นนะ ก็เลยทำบุญให้พ่อ ทำบุญให้แม่ ก็เลยทำบุญแบบม่วนม่วน เอาบุญแบบสนุกสนาน กลายเป็นทำบุญอยู่ในอ่าวกว้างคือเก่า ก่อนตายบ่เคยเฟือฝั่ง บ่เคยจูงลูกเข้าหาศีลหาธรรม พอตายแล้วอยากได้บุญ อยากได้บุญพ่อแม่ก็ดีบัดนี้ ทรัพย์สมบัติที่หาไว้ให้มันทำบุญให้แม่แหน่บ่น้อ เคย สร้างฐานะจนมั่นคงปึกแผ่นมั่นเหนียวมา พอพ่อตายแม่ตายจั่งซี้แล้วสิรู้บ่น้อบัดนี้ว่าพ่ออยากได้บุญ รู้บ่น้อว่าแม่อยากได้บุญบัดนี้ มีความอยากได้ มีความ อื้อโอ้อาว แต่ว่าหยัง แต่ว่า เขาก็ทำไปตามความคิดนั่นแหล้ว เฮ็ดไปคือจั่ง คิดถึงโลกก็ทำไปแบบทางโลกซั้นแหล้วบัดนี้ นั่นล่ะตกอ่าวกว้างยามจ่อมอตาย พอตายไปก็ยังทำบุญให้อยู่ในอ่าวกว้างอยู่ คันผู้ใดเฟือหลักเฟือพระรัตนตรัย ยึดเอาพระรัตนตรัยอะนะ ฝึกหัดปฏิบัติเฮ็ดธรรมเอาพอไหว แต่ยังมีชีวิตอยู่ จูงลูกจูงหลานเข้าวัดฟังธรรม ฝึกหัด ให้เขาได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ ครูบาอาจารย์บอกสอนได้เห็นตัวอย่างดีๆในสังคม โอ้ย บัดท่า ตอนชีวิตมีชีวิตอยู่ก็ได้เฮ็ดได้ทำ ได้สร้างคุณงามความดี ได้ยึดอยู่ในพระรัตนตรัย พาครอบครัวเป็นสัมมาทิฏฐิตลอด พ่อล้มเสียหายพ่อตายเสียจากเบิ่งเขาเฮ็ดให้พ่อกับแม่บัดนี้ ถือธรรมาธิปไตยเอาธรรมะเป็นใหญ่ เอาครูบาอาจารย์เป็นเอกเป็นเค้า แนว เฮ็ดนำครูบาอาจารย์ ทรัพย์สมบัติยิ่งมีหาไว้หลายเท่าใดยิ่งเป็นพลังกุศล เพราะพ่อแม่พาเฮ็ดพา จูงเข้าไว้เอื้อนว่าบุญเก่ามาส่งต่อ สังเกตเบิ่งติล่ะพี่น้องเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดคล่องๆเฮ็ดง่ายๆ คันผู้ใดพ่อแม่เคยพาเข้าวัดฟังธรรมเคยจูงเข้ามาเอาเข้าไว้ เฮ็ดนำครูบาอาจารย์เฮ็ดนำศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า บ่ได้ฝืนยากบ่ได้มีผู้ใดมาบอกมาให้ ไปนำประเพณีของ วัดวาศาสนานำข้อวัตรปฏิบัติ เป็นตาอุ่นใจคือหยังไงตั่ว นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายมาเห็นมาเบิ่งก็ดี โอ้เฮ็ดให้พ่อให้แม่เป็นตาค้ำตาคูณเป็นตาได้เป็นตาอบอุ่นเป็นตาได้ฮอดสวรรค์ เป็นตั้งแต่เทวดาแห่มารับบุญ มีเทศน์มีแสดงธรรมจั่งซี้เนาะ ผู้ใส่ชุดขาวเข้าวัดจำศีลคนอยู่บ้านใด เคยเป็นพี่เป็นเครือญาติกันกับพี่กับน้อง มาแล้ว ไผสิบ่อยากมา เห็นบุญเกิดขึ้น เห็นเส้นทางสวรรค์เกิดขึ้นเนาะ ก็มาตั่ว คันมีแต่อบายมุขนางฟ้าเทวดาทั้งหลายก็บ่มาแล้ว บ่มาแล้วปล่อยให้ลูกพากันม่วนอยู่หั้น บัดนี้ผู้สิเอาบุญฝากไปต่อสมมุติว่าพ่อแม่ล้มเสียหายตายไปแล้วตกทุกข์ได้ยากลำบากอยู่ภูมิใดจั่งซี้ ผู้สิบอกข่าวสารงานบุญไปให้ว่าลูกเจ้าทำบุญหาปะเอา เคลียร์ปัญหาเคลียร์คดีความแล้วล่ะไป ปะสิพาไปโมทนาไปโมทนา ไปเอาบุญอยู่เรือนเจ้าพู้นน่ะ ลูกกำลังเฮ็ดกำลังให้ กำลังสิอุทิศให้ปะพาไปเป็นหมู่ว่าซั่นว่านี่ คันเป็นตระกูลสัมมาทิฏฐิก็โอ้ยมากันหลายนั่นแหล้ว ส่ำกันกับพี่น้องเพิ่นญาติธรรมเพิ่นนั่นน่ะมากันเป็นรถเป็นรถนั่นล่ะ อ้าวบ่แม่นว่าเว้าเล่นเดะนี่อุปมาอุปไมยเรื่องจริงเลยนี่ ยิ่งกว่าละครยิ่งกว่านิยายพุ่นว่านี่แหล้ว ส่ำกันกับแม่จำศีลแม่ นักบุญทั้งหลายที่เคยเป็นญาติกับผู้ตายน่ะยินไปน่ะ เต็มอยู่เรือน กลายเป็นเขตอภัยทาน กลายเป็นเขตบำเพ็ญบุญบ่แม่นอยู่งานวัดปฏิบัติธรรมบัดท่านี้ พี่น้องทั่วสารทิศพากันมาฮอด เต็มหน้าบ้านเต็มถนนหนทาง บ่มีขี้เหล้าเมายามาเร่งตึงตัง มีตั้งแต่เสียง ธรรมมีตั้งแต่ภาพอันเป็นธรรม อันเป็นกุศล มันคือจั่งคัดกรองเอามาเนี่ยคนเข้ามาในงานบุญแก่ข้าวหาเราก็ดี หาคนเมาสิมาแอะก็บ่มีหาคนกินซื่อๆสิมาม่วนนำกินอยู่ก็บ่มี เต็มไปด้วยสังคมของนางฟ้าเทวดาทั้งหลาย ย่างเข้ามาคุยกันก็ม่วนรอยยิ้มเบิกบานแจ่มใสครูบาอาจารย์ย่างเข้ามาก็เป็นแต่ย่างถึงอยู่ในบ้าน อยู่ในเรือน ย่างเข้าไปก็เป็นตั้งแต่ย่างเพราะหยังเพราะมีแต่นางฟ้าเทวดาเทพบุตรทั้งหลาย พนมมือคอยท่าต้อนรับ พร้อมแล้วที่จะร่วมกันประกาศศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เกิดบุญเกิดกุศล ในช่วงห่วงเวลาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลก็จะได้ฮอดได้ถึง มันน่ะมีตั้งแต่แนวมั่นใจอุ่นใจ มีตั้งแต่แนวสิขึ้นจากฝั่งมันบ่ได้ตกอ่าวกว้าง เบิ่งติพี่น้อง มันบ่ธรรมดาเดะ สำหรับว่าตระกูลสัมมาทิฏฐิที่พาลูกพาหลานสร้างเอาไว้ แฮ่งทำแฮ่งขยับเท่าใดก็แฮ่งแต่ใกล้พระรัตนตรัยเข้าไปเรื่อย แฮ่งขยับเขยื้อนก็แฮ่งยับออกจากหม้องมันร้อนยับออกจากนรก ขยับออกจากเปรตไปเรื่อยเป็นจั่งซั้นเดะ นี่เป็นสัจธรรม ธรรมอันเป็นความจริงนะพี่น้องเอ้ย มาพี่ให้พี่หน้ามาพี่นี่พิจารณาเบิ่งโอ้เจ็บมันแม่นคักเด้ ย้ำอีก ย้ำอีกคือตระกูลมิจฉาทิฏฐิ อันนี้บ่ได้โจมตีบ่ได้ตำหนิเพียงแต่ว่าเป็นบุคลาธิฐาน เอามาเว้าให้รู้ว่ายามมีชีวิตอยู่ถ้าเราปล่อยชีวิตเราให้ตกอ่าวกว้างวังเวินแม่น้ำใหญ่กลางห้วงกิเลสตัณหาฮอดยามตายก็ยังบ่ทันได้อิหยังเด้ แม่นว่าประเพณีทำบุญ พ่อแม่เราบ่เคยถิ้มก็บ่ถิ้มแต่ว่าเราก็เอาในของเก่าของม่วน ตอนฮอดทำบุญก็ยังบ่ได้บุญเด้ ที่ลงทุนเบิดเป็นหมื่นเป็นแสนก็ตามยา ยังบ่ทันได้บุญยังบ่ทันได้อยู่แฮ่งทำก็แฮ่งยับเข้าไปเรื่อย ใกล้เปรตใกล้นรกตกหม้อเข้าไปเรื่อยซั้นเด้ นี่ล่ะจั่งว่าสองฟากฝั่งมหาสมุทรว่าห่างไกลกันคนเฮาเกิดขึ้นมาความคิดความอ่านฐานะ ความงามความขี้ฮ้ายในวาสนาบารมีก็แฮ่งห่างไกลกัน คนคือกันอิหยังจั่งบ่คือกันเพราะว่า บ่ว่าตั้งแต่ว่าคนคือกันแหล้วเนาะ ตั้งแต่วิญญาณนำกันยังบ่ได้เกิดหม้องเดียวกัน เคยอยู่นำกันครอบครัวเดียวกันมา ต่างคนต่างตายแล้วก็ยังไปไผไปมัน ยังบ่ได้มาพบพ้อกันอีกก็มีเด้ บางครอบครัว บางลูกบางหลาน บางคนเคยเกิดในตระกูลผู้ดี มีฐานะร่ำรวย แต่ว่าหั้นบ่เฮ็ดนำพ่อ บ่ทำนำแม่ บ่สนใจนำทรัพย์สมบัติให้เป็นอริยทรัพย์อิหยัง มีแต่กินแต่เล่น ตั้งแต่ม่วนตั้งแต่เพลิน พ่อเว้าบ่ได้ แม่สอนบ่ฟัง วัดบ่เคยเข้า พระรัตนตรัยบ่เคยเกี่ยว เหลียวแต่หมู่พรรคพวกหาหม้องม่วนสนุกสนาน ไปตั้งแต่คล้องมีพลังทรัพย์นำตัวเองเข้าสู่อบายมุข ลงสู่อบายภูมิ นั่นนะ แต่เป็นคน พ่อก็เว้าบ่ได้ แม่ก็เว้าบ่สน บ่ได้สนใจผู้ใดในคุณงามความดี บ่เคยว่าจะเข้าไปอยู่ใกล้ ถึงว่าจะเกิดในตระกูลผู้ดี ฐานะดีก็ตาม พอล้มเสียหายตายจากโลกนี้แล้ว พ่อแม่เกิดกลับมาสร้างบารมีเป็นตระกูลผู้ดี สัมมาทิฏฐิต่อ ถามว่าสิได้เกิดมาเป็นลูกอีพ่อ มาเป็นหลานอีแม่นี่ได้อีกบ่ หวาย เนี่ย เบิ่งปากนี่ หวาย <laughs> แล้วเลยซั้นแหล้ว อย่าสิคิดว่าเคยเป็นลูกอีแม่นี่แล้ว สิได้เป็นลูกอีแม่นี่คือเก่า อย่าคิดว่าเคยเกิดในตระกูลผู้ดีแล้ว สิได้เป็นผู้ดีคือเก่า เฮ้ย เฮ้ย หวาย หนาวหลาย ไปวังๆ ตกอ่าวกว้าง ยามจ่อมอตายซะแล้ว บัดนี้ สายเกินไปซะแล้ว ซั้นแหล้วเนาะ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ เกิดก็บ่ได้เกิดหม้องเก่า นำแม่ผู้เก่า เถียงบ่สู้บ่เนาะ บ่ แต่เพิ่นอยากได้ บางเทื่อบางที บางคนเกิดขึ้นมาแล้ว โอ้ย จะแม่นอยากมีลูกก็บ่มีนำเขา ไปขอไสแล้วก็แล้ว ไปขอฮอดต้นพระศรีมหาโพธิ์ประเทศอินเดียพุ้นน่ะ ก็ยังบ่ทันได้หลานอยู่ อิหยังก็หาไว้เบิดล่ะ หลักทรัพย์พร้อมเบิดล่ะ อยากมีแต่ตัวน้อยมาอุ้ม อยากจะมีหลานมาหยอก จะแม่นอยากได้อุ้มหลานก่อนตาย ยายก็ดี ลูกสาวก็จะแม่นอยากมีหลานให้อีแม่ มันถึงบ่มีไผมาเกิดนำ เป็นหยังคือเขาคือบ่มาน่ะ เพราะว่าบุญผู้เคยเป็นลูก เขาสร้างนำบ่ถึง เขาเลยเข้ามาบ่ได้ เข้ามาสู่ครรภ์ของแม่บ่ได้ มันฮ้อน ฮ้อนส่ำคนเข้าวัดบ่หลม ฮ้อนส่ำคนฟังเทศน์บ่ได้หั้นล่ะ ฮ้อนส่ำกัน มันถึงมีแนวข้องแนวคา มีแนวดาแนวดันไว้อยู่หั้นล่ะ ตั้งแต่เป็นคนเข้าวัดบ่ได้ฉันใด ฟังเทศน์ฟังธรรมบ่ได้ฉันใด ตายไปแล้วสิเข้าไปเกิดในตระกูลผู้ดีคือเก่า มันก็เข้าไปบ่ได้คือเก่า มันดีโพด อีแม่ดีโพด อีพ่อประเสริฐโพด ทรัพย์สมบัติเพิ่นมันค้ำมันคูณโพด เฮาล่ะสร้างมามันบ่มี มันบ่มี เบิ่งส่ำกันกับแม่นสิมีโอกาสได้ไปสมัครสอบอยู่ก็ซ่าง แต่มันสอบบ่ผ่านนั่นติ เพราะบ่ได้ตั้งใจเรียน บ่ได้ฝึกฝนมาฮอด ก็มีสิทธิ์ไปสอบอยู่ มันถึงสอบบ่ผ่าน หนีกันล่ะ อ้าว สองคนนี้ในตระกูลผู้ดี เศรษฐี เขาพร้อมแล้วที่จะต้องการดวงจิตวิญญาณของใครสักคนไปเกิดด้วย ผู้นั้นก็เป็นผู้วิญญาณผู้ดี ผู้ดีประทานเนี่ยได้เวลาจะลงมาเกิดมาจากสวรรค์ มาฮอดแล้วผัดยังบ่ทันได้มีบุญสัมพันธ์กันอยู่ บ่เคยทำบุญร่วมบุญกันไว้ ก็เลยไปทางใหม่ เพราะว่าบ่ได้มีบุญ บ่ได้เรียนมาสายนี้นะ เลยสมัครงานบ่ได้ ผัดผู้เคยเกิดร่วมบุญ เกิดร่วมอุทร มีวาสนา พอจะได้ไปเกิดเป็นลูกแม่นี่ได้ อ้าว ผัดเฮ็ดแตกแยก ตกอ่าวกว้าง ตั้งแต่ตอนจ่อมอสิตายแต่ชาติปางก่อน นำแม่บ่ทัน นำพ่อบ่ทัน ก็เลยมาแล้ว มีสิทธิ์สอบ สอบบ่ผ่าน มีสิทธิ์ยื่นใบสมัครอยู่หั่นนะ แต่ว่าสมัครบ่ผ่าน นี่เว้าให้เห็นได้เด้นี่ ทางมาเกิดน่ะ ชี้ให้เห็นเป็นตนเป็นโต เป็นเรื่องฟังอาตมาเว้านี่ ปานกับเบิ่งละคร เบิ่งชีวิตจริงพุ้นเด้ เว้าให้เห็นเห็นจะๆ เลยนี่ มันเป็นจั่งซั้น อย่าไปคิดว่าเฮาเคยเกิดเป็นลูกเศรษฐีสิได้เป็นเศรษฐีคือเก่า อย่าคิดว่าเฮาเกิดเป็นลูกคนจนสิได้เป็นคนจนคือเก่า มีโอกาสเกิดเป็นลูกเศรษฐีได้ นั่นเป็นจั่งว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วแต่สิสร้างไว้ตอนจ่อมอสิตาย หรือว่าตอนที่มีกำลัง นั่นเด้ คนสิได้มาเกิดร่วมกัน คนจะได้มา อันนี้เว้าเรื่องครอบครัว พ่อแม่ลูก เรื่องสามีภรรยากันก็คือกัน คันบ่ได้ทำบุญนำกันบ่ได้อธิษฐานบ่ได้ปฏิบัติธรรม บ่ได้สร้างบุญร่วมกันไว้ ชาติหน้าสามีภรรยาคู่นี้มาพ้อกันอีกสมมุติว่า ภรรยาทำบุญปฏิบัติธรรมหลายหลายปฏิบัติหลายหลาย ส่วนสามีบ่ได้ทำบุญบ่ได้บำเพ็ญกุศลเอาไว้ บางคนบ่ทันฮอดชาติหน้าซ้ำเดะ เปลี่ยนกันแต่ชาตินี้แล้ว แยกทางกันแต่ชาตินี้หาเอาใหม่แต่ชาตินี้ก็มี นะ จั่งซั้นมันบ่เป็นสิ่งที่จะว่าเป็นไปบ่ได้ บ่ต้องว่าโอ้ยชาติหน้า เคยเป็นสามีภรรยาเนื้อคู่กันแล้วมันก็พ้อกันคือเก่าหั้นล่ะอย่ามาเว้าหลายยาคูว่าสิว่า บ่เว้าหลายล่ะเว้าเรื่องเดียวนี่ล่ะ บ่ว่าตั้งแต่ว่าชาติหน้ายัง ตั้งแต่ชาตินี้ยังถิ้มกันเนาะได้ลูกนำกันแล้วก็ยังบ่หาแต่ว่าตายหนีจากเดะก็ยังพากันเปลี่ยนกันใหม่อยู่ญ้อนว่าไอเดียบ่ไปนำกันหรือว่าญ้อนว่า วาสนาสั่งสมนำกันมันบ่มีต่อไปหั้นนะ ก็ยังได้ แบ่งลูกแบ่งเต้าแบ่งทรัพย์สมบัติกันไปหาใหม่หั้นเด้เนาะ ซั้นละนับหยังชาติหน้าแฮ่งได้ใบสมัครแฮ่งละเอียดขึ้นกว่าเก่า อยู่ในกามาวจรภูมินี่แฮ่งไปหาเอาไสก็ได้ เข้าวัดปฏิบัติธรรมบ่เอานำพู้นแหล้วไปหาเอาข้างหน้าพู้นแหล้วมันธรรมดาบ่ บางคนก็แฮ่งแต่เปิดแล้วเบื่อแล้วหน่ายแล้วบ่เอาอิหยังสิตั้งใจบำเพ็ญ ไปอยู่สวรรค์พู้นน่ะไปเป็นนางฟ้าบริวารพ่อพระอินทร์อยู่พู้นก็พอแล้วซ้ำได้เข้าสู่กระแสพระนิพพาน หวาย มาม่วนอยู่นี่ติ ผู้บ่ปฏิบัติผู้บ่เข้าวัดฟังธรรม อยากเห็นปากเด้ว่าติ เห็นก็คักนั่นเนาะหวาย แย่งเวียงนี่เจ้าของเป็นตาเบิ่งในบัดหวาย อยากซดน้ำร้อน อยาก <laughs> ตั้งแต่อยากซื่อๆอยู่ เขาวาดภาพไว้ก็เป็นตาย้านบ่แรงอะเนาะ ยักษ์ซดน้ำร้อนเข้าไปอีกเว้ย มันสิเฮ็ดปากท่าใดรึยักษ์ร้อนปากนี่ แต่ยักษ์อยู่ดีๆก็เป็นตาย้านบ่แรงเนาะ ก็บ่เป็นตาเบิ่งบ่เป็นตาแนมบ่เป็นตายิ้มใส่บ่แรงแล้วเนาะ ยักษ์ซดน้ำร้อนอันนี้แหมบ้า ก็ยอมพ่อแม่โบราณคิดออกเปรียบเทียบเนาะ ยามเห็นคนโกรธเห็นคนเกลียดคนชังเว้ยใกล้ๆหน้าหน้านั้นมันยักษ์ซดน้ำร้อนเพิ่นว่า คือสิคัก นั่นล่ะจั่งว่าคนเราเกิดมาบ่คือกัน คือกันตั้งแต่ร่างกายสังขาร บางเทื่อร่างกายสังขารก็ยังบ่คือเนาะ อ้าว บ่ต้องเว้าเพิ่นว่าไปหลาย เราก็มองเห็นนำหั้นล่ะ คำว่าบ่คือนี่ก็ดีเนาะ เนาะ แต่ว่าจิตใจที่มันพอได้ทางจิตวิญญาณ ความรู้สึก นิสัยนี่นะ มันต่างกัน ขนาดบางเทื่อบางทีลูกพ่อแม่เดียวกันแท้ๆ ใจเสี้ยวก็หากมี แนวนำไม้สาขาเดียวมันก็ยังต่างกัน ลูกเอ้ย อีแม่เอ้ย ลูกเฮาแท้ๆ ลูกพ่อแม่เดียวกันแท้ๆ ใจเสี้ยวก็หากมี ลูกเฮาทั้งเบิดแต่ว่าหั้นคนละพ่อ ก็ยังพอแล้วว่ามันเอานิสัยคนละพ่อมาใช้ อ้าว บักหนึ่งบักสอง ได้กับพ่อเก่ามันตั่ว เฒ่านั้นตาย ก็เลยได้มาอยู่กับเฒ่านี้ตั้งแต่ลูกยังน้อยพู้นล่ะ เลาก็มาเลี้ยงซุมน้อยน้อยนี่ช่วย ก็จนว่ามันได้น้องมันอีกคนหนึ่งหรือสองคนก็แล้วแต่ ทั้งเบิดนี่ก็เลยเป็นลูกคนละพ่อแม่เดียวกัน นิสัยมันอาจจะแตกต่างกันไป ก็ยังว่ามันคนละพ่ออยู่เดะ บางคนลูกพ่อแม่เดียวกันแท้ๆ ใจเสี้ยวก็หากมี นะ เห็นบ่ มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ บักอ้ายอาศัยหยังก็บ่ได้ มีตั้งแต่จ้องจะผลาญ มีตั้งแต่กิน มีแต่เล่น บ่เคยฮักเคยแพง บ่สงสารพ่อแม่ คิดว่าแต่เราสิมี แต่เทื่อเราก็มีอีหลีหั้นล่ะ มันหั้นบ่เอาไปต่อบุญ บ่เอาไปต่อทรัพย์อันประเสริฐให้ มีตั้งแต่ล้าง มีตั้งแต่ผลาญ มีตั้งแต่สุขสนาน ม่วนหมู่พวกไป อีกผู้หนึ่ง โอ้ย แฮ่งจะแม่นเป็นตีนเป็นมือ แฮ่งจะแม่นใช้เงินก็บ่เป็น แต่ว่าหาเก่งเก่ง หาช่วยพ่อหาช่วยแม่ได้มา อ้ายเอาไปกินก็บ่ปาก พ่อเอาไปเสียก็บ่เว้า เฮ็ดอยู่พอส่ำนั้น ช่วยว่าซั่นซะ ว่าตั้งแต่บอกว่าแต่มอบงานอิหยังให้ เป็นชิ้นเป็นอันเป็นแล้วๆไป ว่าแต่มีหยังตกค้างในเรือนซาน สิเฮ็ดอันนี้ สิไปเฮ็ดนาผืนนั้น สิมาเฮ็ดไร่อยู่หม้องนี้ สิต่อเติมเสริมแต่งบ้านอยู่ตัวนั้น แล่นส้วนตีนส้วนมือ ว่าแต่ว่าสิเฮ็ดหยังทำอิหยัง เบิ่งน้องช่วยแม่ เบิ่งไร่เบิ่งนา ทำหน้าที่การงานสุดยอด อีกคนหนึ่งมันก็มีตั้งแต่ว่าอีแม่ฮักลูกบ่เท่ากันอีพ่อฮักลูกบ่เท่ากัน บ่เท่อจั่งใดแหล้วก็มีแต่มึงนั่นน่ะใช้หลายกว่าเขามีแต่มึงตัวเอาไปกินมีแต่มึงนั่นตัว นั่นล่ะเห็นบ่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 มันก็ว่า เห็นอีหยังหั่นน่ะให้แต่ข้อยนี่ละ จมแต่ข้อยนี่ละหยังก็ดีแต่ลูกเพิ่นแท้ดอกว่าได้บัดท่าเนี่ย มึงอย่ามาเว้าอยู่นี่ถือค้อนกูเด้เพราะว่าบ่เว้านี่ดอกเอาเงินมาไปหาหมูกินเหล้าบ่ดอกสำบายใจกว่า บ่มีดอกเงินกินเหล้าบ่มีก็สร้างได้แล้วล่ะอยู่หลังตู้นั่น ถือว่าบ่ขอเอาเลยเด้อไปก่อนแฮนแฮนไปอาลาด แม่มึงเอ้ย <laughs> มันน่าสิเว้า อย่ามาหัวขวานหน้าเจ้าของบ่มีลูกกันนะสิว่า โอ้ยลูกข่อยแฮ่งหลายย่างถ่าอยู่เดียว อีพ่อสิไปจักมื้อไปโดนไปไงอีพ่อ ไปโดนกลับมาเห็นแต่ห้อยอีพ่อ หมายความว่ามื้อนี้ กลับ มาถ้ำผาใหญ่มา มื้อสิไป มื้อไปพระธาตุพนมมื้อสิไปเดินก็ฟ้าวนำรถฟ้าวนำพี่นำน้องอิหยังหาไว้ก็บ่ได้เอา เอาแต่ซุมหาไว้แต่เนิ่นๆโอ้นี่ตัวเพิ่นจังว่าผ้าบ่เข้าสั้น ผ้าบ่เข้าฟันเจิมไว้แต่ไกล เที่ยวทางไกลหาเตรียมห่มเตรียมถงเตรียมไถ ยามสิไปจูจ๋าหาจับปุบจับปับมันก็ลืมไปเบิดนะ เทิงของสิเอาไปใช้เทิงของสิเมี้ยนไว้ให้เป็นระเบียบ เลยยังค้างคาใจพอดีมื้อนี้ มีโอกาส พี่น้องพระครูใหม่ พระครูโกวิทธรรมวิธาน เจ้าอาวาสวัดสังคมวิทยาราม เพิ่นจะมีการเฉลิมฉลองพระครูมีบุญทอดผ้าป่า ทั้ง วัดสังคมวิทยาทั้งบ้านกุดลั่น ตำบลโคกขมิ้นอำเภอวังสะพุง หมู่ครูบาอาจารย์มานำกันนี่ล่ะ ไปมาหาสู่ บุญวัดเพิ่นก็นิมนต์ไปเทศน์อยู่เรื่อยพี่น้องญาติธรรมก็ไปนำอยู่ประจำ พากันมานิมนต์ฮอด กุฏิพุ่นล่ะเอาฎีกาอาราธนามาถวายด้วยโตของอาจารย์พระครูเองตั้งแต่บ่ทันได้ไปไสพุ่นล่ะ แต่บ่ได้กำหนดเส้นทางเดินพุ่นล่ะ มันก็เลยบอกเอาไว้แล้วว่า ในช่วง ที่เดินบุญเก่างานเก่างานใหม่จั่งสิบ่รับว่าซั่นดอก ต่อเก่าใดที่ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าเอาผู้ใดมาก็ได้ เคลียร์ให้ก็ได้ เอาผู้อื่นมาแทนก็ได้อยู่ ก็จั่งจะมอบหมายให้ครูบาอาจารย์ ไป สิเอาไผบัดนี้เพิ่นก็นิมนต์หลายเพิ่นเทศน์สิเบิดคืน เพิ่นว่าสิให้มายิ้มไปยิ้มรับตะวันเพิ่นว่าก็เลยว่าไปยิ้มบ่ได้เพราะว่าสิได้ฟ้าวกลับมาหาลูกๆทั้งหลาย ไปกลางคืนกลับกลางคืนได้อยู่ว่าซั่นว่าไปเอาของไปนั่นนี่ไป หนึ่งก็คือไปส่องเบิ่งหลวงปู่ลา เพิ่นทายเพิ่นอยากเมือเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานทั้งน้ำยืนทั้งบ้านคำกลางทั้งอุบล ก็พอได้ไปแต่งรถแต่งคน พาผู้เฒ่าเมือ นะเดินเข้ามาไกลแน่แล้วบ่ไกลก็คือบ่ไกลแรง ก็เลยคุยกันกับทางคณะพระธุดงค์พากันเดินถ่าหรือสินั่งถ่าเซามีแรงถ่าก็ได้เด้อเฒ่าเด้อ ในช่วง นี้ว่าซั่นน่ะ ถือโอกาสเซามีแรงพักฟื้น เบิ่งพื้นเบิ่งฟ้าเฮาซะก่อนจั่งเดินต่อก็ได้ เพิ่นก็มีพระอาจารย์นาย มีพระอาจารย์นายที่เป็นพระเถระผู้ใหญ่ พาย่างพาเดินรอ ปฏิบัติเบิ่ง พระเณร ฝากได้ วางมือได้อยู่ว่าซั่นซะ ในการพาเดินพาปฏิบัติท่าพอดีครูบาเก่งกับน้องฟิล์ม ก็มาเปลี่ยน ไอ้แม็กกี้พอดี รถมาใส่ น้ำใส่อิหยังปิกอัพเพิ่นนำหลังไปเวลาญาติธรรมถวายน้ำถวาย สิ่งของมีรถ นำเก็บนำหลังมา พอดีครูบาเก่งกับฟิล์มก็พากันไปแล้ว ก็เลยว่าถือโอกาสนี้กลับไปเคลียร์กลับไป เบิ่งวัดเบิ่งงานนำพ่อใหญ่จักแป๊บหนึ่งว่าซั่นว่า แล้วก็ เปลี่ยนเวลา ทาง อาจารย์พระครูโกวิธรรม วิธานทางบ้าน กุดลั่น เพิ่นว่าสิจัดให้ยิ้มรับตะวัน ในตอนเช้าเพิ่นว่าก็เลยว่า บ่ได้สิได้กลับกลางคืน เพิ่นก็เลยว่าเอาหัวค่ำก็ได้กัน ก่อนก็ได้เพิ่นว่า เอาก็เพิ่นก็อยากให้ไปอีหลี ก็เลยสิได้ มื้อแลง มื้อแลงก็คือเย็นวันที่10เย็นวันที่10 17นี่แหละเนาะ คืนวันที่17มื้อแลงก็สิได้ไปทาง กุดลั่น ซะก่อน <coughs> ไปวัดสังคมวิทยาราม ก็อยู่ในเขตวังสะพุง ไปเทศน์ไปโมทนาบุญนำครูบาอาจารย์ให้กำลังใจ ก่อนที่กลับเข้าสู่เส้นทางเดินธุดงค์